สวัสดีค่ะ เป็นศิลปินที่ทำให้แฟนๆ ตื่นเต้นได้ตลอดเวลาสำหรับ LISA BLACKPINK ที่เรียกได้ว่าความทรงอิทธิพลของเธอมีมากมายมหาศาล โดยเฉพาะหลังจากที่เธอเป็นอิสระจากทางค่าย วาย จี Entertainment LISA ก็มีลุคใหม่ๆ ให้แฟนๆ ได้เห็นกันตลอด เริ่มกันด้วยเซตส่งท้ายปีเก่ากับลุคนางฟ้าสีขาวฟูฟ่อง กับชุดที่เธอแสดง เอ็ม วี เพลง My Only Wish ที่ตอนนี้การ cover เพลง My Only Wish ของ Britney Spears ทำให้เพลงนี้ได้รับความสนใจอีกครั้ง LISA ฟื้นคืนชีพ เพลง My Only Wish ที่มีคนรู้จักน้อยมากๆ ให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ด้วยการร้องเพลงและ production ของเธอ จนทำให้แฟนๆ ต่างคิดว่าเพลงนี้เป็นเพลงของ LISA ไปแล้ว ชุดสีขาวสุดน่ารักที่ LISA โพสต์ภาพลงใน ไอ จี ของเธอวันสิ้นปี เป็นลุคที่น่ารักมากๆนะคะเพื่อนๆ หลังจากเธอโพสต์ภาพลุคนางฟ้าสีขาวได้ไม่นาน แฟนๆ ก็ต่างตกตะลึงและตื่นเต้น กับภาพเซตส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ที่ LISA เผยให้เห็นร่างทองของเธอ กับการสวมใส่ชุดบิกินี่สีเหลือง ซึ่งเธอไปพักผ่อนริมทะเล สรีระร่างกายที่งดงามไร้ที่ติของ LISA บวกกับสีหน้าและแววตาที่เปี่ยมไปด้วยความสุขในการพักผ่อนทำให้แฟนๆ สุดปลื้มปริ่มกับภาพเซตนี้ ในขณะเดียวกัน LISA ก็ได้อวดความแซ่บอีกครั้ง กับชุดเดรสสุดเซ็กซี่สีแดงเปิดหลัง ที่งานนี้แฟนๆ ต่างละลายในความสวยแซ่บของ LISA แต่ถึงชุดนี้จะเผ็ดขนาดไหน แต่เธอก็ยังคงความน่ารักนุบนิบให้แฟนๆ ได้เห็นตลอด และกับภาพล่าสุดนะคะเพื่อนๆ LISA X Celine ที่เห็นครั้งแรกแอดต้องขยี้ตารัวๆ ว่าใช่ LISA จริงหรือไม่ เพราะลุคนี้คืออินเตอร์มากๆ ตอนแรกแอดคิดว่านางแบบฝั่งอินเตอร์คนไหนซะอีก LISA กับการถ่ายแบบของคุณพ่อเอดี้สลิมาน ที่ลง signature ไว้ในภาพถ่ายอย่างชัดเจน นี่คือสไตล์การถ่ายภาพของเอดี้สลิมานแห่ง Celine แน่ๆ แต่แปลกนะคะเพื่อนๆ เวลาพ่อเอดี้ถ่ายภาพเซตนี้ให้ LISA คือผมปิดหน้า แต่ทำไมความรู้สึกที่ได้เห็นภาพ ช่างแตกต่างกับรูปที่ช่างภาพชาวเกาหลีใต้คนนั้นถ่ายให้กับ LISA อย่างสิ้นเชิง หรืออาจเป็นไปได้ไหม ที่ช่างภาพชาวเกาหลีใต้คนนั้น มีคุณพ่อเอดี้สลิมานแห่ง Celine เป็นไอดอล เลยพยายามที่จะถ่ายภาพของ LISA ออกมาให้เป็นแนวเดียวกันกับที่พ่อเอดี้ถ่าย แต่ด้วยความที่ความสามารถเขาไม่ถึงไง ภาพเลยออกมาแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง คือถ้าเป็นผลงานของเอดี้สลิมาน งานของเขาจะมีจิตวิญญาณ ทุกครั้งที่เขาถ่ายภาพ LISA ออกมา จะเป็นโทนขาวดำแต่แฝงไปด้วยความเท่แต่ละมุนไปด้วยเสน่ห์ของลิซ่า โดยเฉพาะความสวยงามของลิซ่าที่เธอมีเครื่องหน้าแบบชัดๆ ตาของเธอสามารถสะกดใจแฟนๆได้ทั่วโลก เมื่อได้เห็นภาพนี้ของเธอ แล้วพ่อเอดี้ก็รู้ดีว่าสายตาของลิซ่าสามารถสะกดแฟนๆได้ พ่อเลยจัดภาพนี้ออกมา ซึ่งเป็นภาพที่ impact มากๆอีกภาพหนึ่งของลิซ่าเลยทีเดียว ในขณะที่อีกภาพนะคะเพื่อนๆเป็นภาพหันข้าง แต่โอ้โห องค์ประกอบภาพนี้อินเตอร์แบบสุดๆ แล้วแอดรู้สึกว่ามีมิติของความเท่ แต่ก็ยังมีมิติของความเซ็กซี่ร่วมอยู่ด้วย LISA เป็นศิลปินที่แอดเชื่อว่าใครร่วมงานกับเธอก็ต้องมีความสุขและสนุก เพราะเธอเป็นศิลปินที่สามารถปรับเปลี่ยนลุคได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นสวยประดุจเจ้าหญิง luxury แบบราชนิกูล หรือจะเป็นแนวน่ารักน่ารักก็สามารถขโมยใจแฟนๆได้ทั่วโลก แต่ถ้าอยากเนรมิตลุคเซ็กซี่ให้กับ LISA ก็ต้องยอมรับว่าเธอสามารถสลัดลุคเดิมๆออกไปได้อย่างหมดจด จนกลายเป็น sexy star คนหนึ่งได้อย่างสบายๆ ในขณะที่ถ้าจะเนรมิต LISA ออกมาในลุคเท่ๆ แอดบอกเลยว่าความเท่นี้จะครอบครองหัวใจสาวๆ ทั่วบ้านทั่วเมือง ซึ่งในปีนี้นะคะเพื่อนๆ แอดเชื่อว่าเราจะได้หวีดงาน LISA แบบรัวๆ อย่างแน่นอน เพราะเพิ่งต้นปี LISA ก็เริ่มเดินหน้างานของเธอทันที นี่แอดยังรอคอยงานของ Bvlgari ที่คุณพ่อบาร์บินเคยบอกว่าจะถูกปล่อยออกมาช่วงเดือนมกราคมปีนี้ ในขณะเดียวกัน LISA ก็จะมีคอนเสิร์ตการกุศลกาล่าที่ฝรั่งเศส ในช่วงวันที่ ยี่สิบหก มกราคมนี้ด้วย แอดก็อัปเดตข่าวสารมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ อย่าลืมกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วย สำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ